วันนี้มาเป็นพ่อค้าเหรอครับเนี่ยขายทุเรียนเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้มาเป็นวันเนี้ย วันนี้ผมมากินหลินลับแลครับผม
โอ้โห
เป็นราชาทุเรียนของอุตรดิตถ์เลยวันนี้
เฮ้ยลิ้นพัน
ฮะ
พ่อค้าลิ้นพัน
ลิ้นพันแล้วก็ของดีเนี่ยหากินยากคุณผู้ชม แล้วก็วันนี้มี
หลงลับแลอันนี้เปรียบเสมือนราชินีนะครับ
หลงด้วย ราชินีเลยครับผม
อันนี้มีทั้งราชาและราชินี
อันนี้ครั้งแรกเลยนะ ที่ผมจะได้กินในชีวิตเนี่ย
หลินลับแลดูลักษณะนะครับ จะเหมือนมะเฟืองเนี่ยนนลองหมุนสิ
ลูกเขาจะเป็นแบบว่าภูแบบเหมือนมะเฟืองอ่ะ
นี่เห็นไหมใช่ครับ ภูจะไม่ใหญ่นะครับคุณผู้ชม
ครับผม
หลินลับแลจะไม่เน้นความอิ่มและเนื้อเท่าไหร่ จะเน้นรสชาตินะครับผม เพราะว่า
ลูกสวย
เนื้อของเขาจะน้อยนะครับ จะเหมือนมะเฟืองเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมนี่ ส่วนหลงลับแลนะครับ
ลูกสวยเลยอ่ะ
ก็เป็นลูกกลมๆนะครับผมลูกประมาณนี้นะ
กลมๆนิดหนึ่ง
ปีนี้เป็นปีแรกใช่ไหมจะได้กินหลินลับแล
ไม่ได้ปีแรกครั้งแรกในชีวิตเลยอ่ะ
ครั้งแรกในชีวิตนั่นแหละ
ใช่
ต่อไปก็
โหดูลูก
ฉีกดูเนื้อครับ
โอ้ มีเม็ดไหมเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหม ดูเนื้อครับ นี่ครับผม ฉีกไปให้หมดทุกคู่กัน
โอเค
ฉีกกันนะ ฉีกดูเนื้อกัน ดูฟิลนั่น
โห
ก็จะมีประมาณนี้นะครับ
ฮึบ โอ้โห
นี่ ฝั่งนี้ได้อยู่ นี่ครับผู้ชม
เนื้อ
เนื้อของเขาจะ อย่างนี้เลยครับผมอันนี้ตรงกลางนี่อีกฟูนึง
ว้ายหล่นไปแล้ว
ค่อยฉีกนี่
โอ้โห
ได้อยู่นะครับ
ว้าว
นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมฟูนี้มา นี่เลยนะครับผมนี่คือทุเรียนหลินลับแลนะครับ
ผมไม่เคยเห็นทุเรียนที่ภูแบนขนาดนี้นะ
นี่ จะเป็นแบนแบบนี้นะครับผม
ใช่ภูเขาแบนมากเลย
เรื่องรสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับชิมเลยนะฮะเอาชิมนี้เลยนนท์
เอาไหน
ครั้งแรกในชีวิตลองชิมสิ
อันเล็กนะ โอ้โหแบนมากเลยพี่เกม มันไม่มีเม็ดอะผมว่า
นั่นแหละ ไม่มีเม็ด เหนียวกว่าหลงลับแลแน่นอนเนื้อ เหนียวละมุน
โอ้โห
ขึ้นชื่อของราชาแล้วอะ
ผมว่าอันนี้หนึบแล้ว อันนี้หนึบกว่า
ใช่
มันไม่หวานจนเลี่ยนอะแบบหนึบหอมมากเลย
กินเหมือนดอกไม้ที่เขาโฆษณาไหม
เหมือนกว่านี้เยอะเลย
หวานป่ะหวานเจี๊ยบหรือว่าหวานบาดคอไหม
ไม่บาดคอแต่มันแบบหวานแบบผลไม้อะแล้วแบบหนึบหนึบ
ขัดไม่ขาดเลยเหรอ
ไม่ขาด กลิ่นหอมด้วย
โอ้โห ดูอย่างเดียวไม่ได้ต้องชิมด้วยนะ
นะ อร่อยแบบเวอร์อ่ะเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้เวอร์นะคุณผู้ชมผมก็ครั้งแรกนะเนี่ย
นะ
บอกก่อนผมก็เพิ่งครั้งแรกได้กินนะเนี่ยลองหลินลับแลเนี่ย
ดูนี้ เม็ดโอ้โห มันหอมนะ หอมคนละแบบกับ มันเปรียบไม่ได้ มันคนละพันกันอะรสชาติแบบ
เอาชิมเลยฝั่งนี้ ดูดเอา ดูดเอาคุณผู้ชม
ดูครับ ต้องดูดกัดไม่ขาดพยายามกัดแล้ว
ไม่ต้องกัด ดูดแล้วก็ชิมเอาอย่าไปดูดเยอะชิมทีน้อยเหมือนไอติมอะ สมคำล่ำลือจริงคุณผู้ชม สมที่เป็นราชาแล้ว
ฟินอ่ะ ใช่
ราชาแห่งทุเรียนอุตรดิตถ์คุณผู้ชมหลินลับแลนะครับ
ผมจะพูดว่ายังไงดีมันหวานละมุนอ่ะมันไม่ได้หวานบาดคอมันละมุนมากอ่ะ แบบเนื้อสัมผัสแบบ จึกไม่ขาด
เม็ดไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชมเม็ดแค่นี้
เด็ดจริง
เฮ้ย อย่าบอกว่าจะติดใจอุ๊ยนนกินคำใหญ่ไม่ได้กินคำเล็กของน้อย
นี่ไง กัดทีละครึ่งอ่ะ
ๆถ้าไม่อร่อยนี่ มาด่าผมกับนนเลยคุณผู้ชม
อร่อยจริงอ่ะ
ผมตั้งแต่ผมกินทุเรียนมานะ หลายพันแล้วเนาะหลายสายพันธุ์แล้วเนาะ
หลายพันมาก
อันนี้ผมก็เพิ่งเคยกินนะหลินลับแลเพราะว่า เอาบอกตรงๆว่าราคามันแพง
สูงราคาสูงเลย
โลนึง350อะไรประมาณเนี้ย ผมไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้นะคุณผู้ชม
ไม่รู้ในกล้องมันจะสีแจ่มหรือเปล่านะแต่ ฮะ แต่อันนี้มันแจ่มมากเลยอ่ะ เด็กจะกินแบบไอติมผสมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันหอมมากเลย
อันนนแกะหลงลับแลเปรียบเทียบกับหลินด้วย
ลืมตัวใส่ปากไปแล้วคำเลย
เนื้อละเอียดมากหอมเหมือนดอกไม้จริงๆด้วยคุณผู้ชม
มันละมุนเนื้อมันอ่ะ
สุดๆอะความอร่อยอะ แต่เนื้อเขาจะน้อยแค่นั้นเองคุณผู้ชม อันนี้หลงครับหลงก็จะมีเนื้อเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าลูกเขากลมดูโอ้โห
สุดยอด อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
<laughs> เป็นแบบราชินี
ราชินีนะครับ ราชินี
เดี๋ยวเทียบเนื้อกัน นี่ เห็นไหม
ราชินีสีจะอ่อนนิดนึง
สีอ่อนกว่า
แต่ราชานี่สีจะเข้มนะครับถ้า จริงๆอะเนาะในกล้องอาจจะสี ขึ้นมานิดนึง สีจ้า
แตกต่างกันชัดเจนเลยนะสองรสชาติ
เพราะเรากินของอร่อยก่อนแล้ว
ใช่ อันนี้นุ่มไปเลยแต่อันนี้จะออกแบบหนึบๆโอ้โหภูใหญ่
<laughs> ปาด สีก็เลย
นี่
นี่ราชินี นี่ราชินี
เทียบกันครับ
มาเอาแกะนู่นอีก
พี่เก็บมันหลงนะระวังหลงนะ
ราชากับราชินี เดี๋ยวได้ให้ดูสีนะครับ นี่อันนี้เนื้อเหมือนหลินเลย
ใช่ใช่เนื้อ
อันนี้คือภูเหมือนหลินนะครับ
เบน
อันนี้ภูนึง หลงนี่ได้เนื้อเยอะนะพี่ว่า
เนื้อเยอะ
ถ้าลูกแบบใหญ่ๆเนาะได้เนื้อเยอะเนาะ
ใช่แล้ว
เนี่ย โอ้โห นั่นก็ภูใหญ่ นี่
อุ้ยใหญ่มาก
นี่แต่ได้แสงไม่ดีนะครับ อ่ะคุณจะกินหลงหรือกินหลินครับช่วงนี้
เอากินหลินสิครับ
ให้กินหลินเก็บไว้ให้
ฮะ
ยายอ่ะ
เออเมื่อกี้เหมือนกินเหลือไว้สักภูหนึ่งมั้งเมื่อกี้
อันนึง อันนี้เก็บไว้ให้ยาย
โอเค
อันนี้เอากินคนละอันอ่ะ เอาอันใหญ่ไป
<laughs>
อันยาวนั่นไป นั่นแหละ
ดูความแบนคุณผู้ชม
นี่คุณผู้ชม
เห็นไหมแบนมาก
แบน
ไม่มีเม็ดเลยอ่ะ
ไม่มีเม็ด
มีนิดเดียว
ใช่ครับติดใจแล้วสิเรา ติดใจรสชาติ ละเอียดหอมมัน สมคำล่ำลือคุณผู้ชม
แจ๋ว เออจะหมดแล้ว ไม่
อันนี้คือเม็ดครับขออนุญาตโชว์นะครับคุณผู้ชม เล็กนิดเดียว ต่อไปก็กินหลงครับ
ไปเก็บดูเปลือก
เปลือกจะหนา
หนามาก
ตามที่บอกนะครับผมเพราะว่าร่องภูเขาจะเล็ก ลักษณะลูกเขาเหมือนมะเฟืองไง แต่รสชาติความอร่อยนี่สุดยอดเลยครับผมเหมือนเราไปกินอะไรที่แบบ ไม่เน้นอิ่มอ่ะเน้นแบบได้รับรสชาติอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ คือแบบเน้นทิมนะครับผมนั่นแหละ
เน้นชิมเน้นชิม
อ่ะถ้าอยากจะได้เนื้อมาเยอะหน่อยเราก็มาหั่นมากินหลงนะครับกินหลินเสร็จมากินหลงหลงนี่ได้เนื้อเยอะเยอะแน่นอนเห็นไหม
ใช่
กินภูนี่นั่นแต่พี่จะได้
อันนี้แบน
กินภูใหญ่นี่ นี่คุณผู้ชม เนื้ออย่างเยอะนะหลงอ่ะนี่ไหม หลงรักเธอไม่ใช่หลงลับแลครับ
อันนี้ไม่มีเม็ดเลยลอง
มันไม่มีหรอกมันรีบ
ผมกัดไปทั้งคำไม่มีเม็ดเลย
ราชินีก็ไม่แพ้ราชา สมแล้ว ผมอยากตะโกนดังๆบอกว่าโคตรอร่อยอ่ะคุณผู้ชม
อร่อยจริงอ่ะ
กินเลย
เนี่ย
กินให้คุณผู้ชมดู อยากตะโกนดังๆว่า
อร่อย
อร่อย
อร่อยแบบตะโกนนะ
เนี่ย เอากัดอันเนี้ยกัด
ข้างในเป็นครีม
พี่จะได้เม็ดไหมเนี่ยยังไม่ได้เม็ดเลยนะคุณผู้ชมผมจะไปเพาะมีแต่รีบหมดเลยวันก่อนก็ได้3
ไม่ได้มีอันนี้ก็แบน
เม็ด รวมหมดแล้วได้3 เม็ด เนี่ยนี่ก็รีบหมดแล้ว ไม่มีเม็ดที่แบบโตๆที่ผมจะได้ไปเพาะเลยอ่ะ สุดยอดเลย
เละเละ
เดี๋ยวนะ นนท์ ขอออกมาทั้งคูได้ไหม มือเดียวมันออกไม่ได้ นี่ อันนี้แช่เย็นมาด้วยคุณผู้ชมมันก็ฟินสุดๆไปเลยสิ
ใช่ มันแบบไอเกติมอะ
แล้วนนท์ก็ผ่าตรงกลางพี่ดูหน่อยสิ นี่ไม่ผ่ามือนะ ผ่าดู จะผ่าดูเม็ดคุณผู้ชม ผมอยากได้เม็ด ต้นกล้าก็มีนะแต่ผมอยากได้เม็ดเนี่ยลองไปปลูกว่ามันจะไอ เปลี่ยนแปรเปลี่ยนจากต้นแม่ มากไหม ต้นพันธุ์ที่เขาตอนก็มี
เห็นเนื้อไหมเห็นเม็ดไหม
ไม่มีเม็ดเลย
โหไม่มีเม็ดอ่ะ
ไม่มีเม็ดเลยโหคนผ่าดีๆเอาดีๆ เอาให้เขากว้างๆหน่อย มีดมันไม่คมแล้วคนผ่าไม่เป็น
หาไม่เป็น <laughs> มันไม่มีเม็ดอ่ะ มีนิดเดียวเอง เนี่ยเห็นไหม
เม็ดนี้ก็ไม่ได้นะเม็ดนี้ก็ฝ่อนะเนาะ
นี่อะไร
เนี่ยเม็ดปลายเนี่ยฝ่อไหม
ลองจับมาดู
ฝ่อนะคุณผู้ชมไม่ได้นะเนี่ยมันรีบหมดเลยเนี่ยเห็นไหม รีบหมดเลยนะครับผม เล็ก มา พี่สองภู
เอาไปเลย <laughs> วันนี้ผมยังเหลืออยู่
วันนี้ได้กินแล้วนะครับผมสำหรับหลินลับแลนะครับ
ครั้งแรก
ผมคิดว่าผมจะไม่มีวาสนาได้กินหลินลับแลนะครับอย่างมากก็แค่ได้กินแค่หลงนะครับผมหลงนี่ก็ไม่ค่อยได้กินนะครับ เพิ่งกินปีนี้เพิ่งได้กินเยอะปีนี้นะครับผม ไปกินแต่อะไรนะ พื้นเมืองนะครับผม หมอนทองนี่ก็ไม่ค่อยได้กินเพราะว่าในสวนมีอยู่นะครับในสวนมีหลงเอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> ในสวนมีหมอนทองเยอะอยู่นะครับผมแต่ก็ต้องรอนะครับตอนนี้ยังไม่สุกระหว่างนี้เราท้องมันอยากกินนะครับเราก็ต้องกิน ของเขาของคนอื่นไปก่อนนะครับผมก็เลยกินหลงนี่แหละครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ นำทุเรียนราชาและราชินีแห่งอุตรดิตถ์มาให้คุณผู้ชมได้ชมในการตัดสินใจนะครับหากจะลองกินสักครั้งหนึ่งนะครับผมเน้นที่แก่ๆนะครับ อย่าเน้นลูกที่เขาตัดเร็วนะคุณผู้ชมผมก็ไม่ ขนาดผมรู้นะแต่ผมก็ยังเจอที่ลูกมันไม่อร่อยอ่ะ
มันหากินยากไง
เขาตัดอ่อนเกินไปอ่ะรสชาติของทุเรียนก็จืดจางนะครับผม
ต้องเลือกให้เป็นด้วย
ต้องเลือกให้เป็นอ่ะอันนี้ผมที่ผมเลือกมาคือเลือกที่สุกหล่นมาเลยนะคุณผู้ชมพอดีผมรู้จัก
ซื้อมาใช่
เจ้าของสวน เวลาเขามาเนี่ยมาขายเนี่ยเขาจะเลือกทุเรียนที่แก่จัดสุกหล่นหล่นใหม่ๆมาแล้วเขาก็ รับประกันเนื้อด้วยนะครับผมถึงกล้าเอามาแล้วก็ได้กินทุเรียนหลงหลินแบบอร่อยมากๆเลยนะครับผมวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนคุณผู้ชม
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ